สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเช้านี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม เช้านี้เราก็จะมาติดตามดูทุเรียน สายพันธุ์ก็จันทบุรีห้าและก็จันทบุรีหกที่ผมปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ก็ปลูกไว้ในวันที่สิบสองเมษายน ที่ผ่านมานะครับสิบสองเมษายนหกห้า วันนี้ก็สิบสามพฤษภาคม หกห้าก็น่าจะประมาณครบหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า <laughs> ผลงานการปลูกจะเป็นยังไง จะไปรอดหรือว่าไม่รอดนะครับเพื่อนๆนะมาดูกันนะครับดูต้นนี้ก่อนนะครับ ดูจันห้าก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ปลูกไว้ ท่ามกลาง ที่ว่าบรรยากาศที่ว่าร้อนจัดนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับที่ผมปลูก คลิปนั้นนะครับ ดูยอดก่อนนะครับเพื่อนๆ เอานี้ครับ ยอดเล็กมากนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะครับ ก็ ผมก็ไม่เคยปลูกนะครับก็เอามาปลูกลองดูเนี่ยมียอดเล็กๆนะครับยอดเล็กๆสภาพโดยทั่วไปก็ ตรงนี้ก็กิ่งตรงนี้ก็ยื่นยาวมานะครับยื่นยาวออกมาอีกก็ แต่กิ่งก็ยังไม่กิ่งเนี่ยไม่มีแห้งนะครับเพื่อนๆไม่มีแห้งก็กิ่งดูสดใสดีนะครับนี่ กิ่งก้านนะครับดูสีนะครับก็สดใสดีนะครับ ส่วนยอดนี้ยอดนี้ก็โตอยู่นะครับเนี่ยยอดนี้โตนะครับเนี่ยเริ่มเริ่มโตขึ้นมาแต่ก่อนมันเล็กนะครับ เริ่มโตขึ้นมาบ้างนะครับ ก็มีแตกตามเนี่ย ตาใบนะครับตาใบเนี่ยแตกออกมานะครับ ก็ถือว่า เนี่ยแตกออกมาตามตาใบนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ ก็เริ่มนะครับเริ่มนะครับเริ่มแตกออกมานะครับแตกตามตามกิ่งนะครับตาใบ ส่วนที่โคนต้น ดูที่โคนต้นนะครับ นี่นะครับ รากก็แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะปล่อยเลยนะครับ เนี่ยก็แบบนี้ ตรงรากระบบรากนะครับเนี่ยโคนต้นเนี่ยจันห้านะครับ ก็ยังดูดีอยู่นะครับเพื่อนๆก็ยังใบไม่ยังไม่ร่วงนะครับยังใบยังไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ แต่ยอดเขาก็เหมือนจะเล็กนะครับแต่ว่ามันก็ แต่ก็ออกมานะครับถ้าออกมานะครับ นี่นะครับ ส่วนไม้ไผ่ที่มาตอกไว้ <laughs> เพื่อล่อให้มาปลวกมันมากินเนี่ยก็ยังไม่แห้งนะครับเดี๋ยวมันแห้งปลวกก็มานะครับ รวมทั้งขาขาแสลนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวปลวกก็มากินนะครับเดี๋ยวค่อยขยับต่อ อ่านี่นะครับเพื่อนๆก็มาดูกันนะครับวันนี้ติดตามดูนะครับว่าการปลูก ที่ปลูกไปเป็นยังไงนะครับจันห้า ไปดูจันหกนะครับไปดูจันหกต้นนั้นนะครับ ต้นนี้ โอ้หญ้า <laughs> หญ้าขึ้นเยอะมาก นี่ครับ จันหกต้นนี้ นี่ครับยอด ตอนที่ ปลูกก็ยอดเล็กนะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมา ต้นนี้รู้สึกว่ายอดเขาจะแทงตั้งแต่รอบแรกนะครับ ที่นำต้นพันธุ์มาปลูกนะครับ ยอดดูโตอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะ ยอดขึ้นมาก็ปกตินะครับยอดดูใสดีนะครับกิ่งก้านนะครับกิ่งยอดเนี่ย ถ้ากิ่งไม่แห้งไม่อะไรเนี่ยก็ใบไม่ร่วงเนี่ยก็ คิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับ ทุเรียนนะครับเพื่อนๆดูที่โคนต้นนะครับ โหหญ้า อ่า นี่ครับเดี๋ยวจะต้องดึงออก สักหน่อยนึงนะครับมันคลุมเยอะไปนะครับ หญ้าขึ้นแล้วนะครับ อ่า หญ้าขึ้นงามเลยนะครับ อันนี้ดึงขึ้นมาหน่อยนึง อ่านี่นะครับโคนต้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับรากเขาครับเพื่อนๆนี่นะ รากแผ่นะครับนี่ เนี่ยแผ่ยาวไปเนี่ยเนี่ยครับ นี่รากเขาครับอ่านี่นะ นี่นะครับรากเขาเห็นไหมครับ ปล่อยรากแบบนี้นะครับที่ผมทำนะครับ อ่ากิ่งก้านก็นี่ครับตาใบออกมาเล็กๆนะครับ อ่า อ่านี่นะครับ ก็ อ่าคงสภาพได้ ปกตินะครับเพื่อนๆนี่นะ จันห้าจันหก ต้นพันธุ์ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ามาแบบนี้ผมก็ปลูกแบบนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ อ่ะวันนี้ก็มาติดตามดูนะครับว่า จะเป็นยังไงครับอ่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามกันเรื่อยๆนะครับอ่าครบหนึ่งเดือนอ่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับตอนนี้หญ้าขึ้นเขียวงาม อ่าขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้ อ่าคนเกษตรมือใหม่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ